ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงกับ ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ทุกท่านก็คงจะทราบผลไปแล้วนะครับ ก็สเปนนะครับสามารถเอาชนะฝรั่งเศสในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เข้าไปยืนรอ เอ่อ เป็นคู่ชิงยูโรครั้งนี้นะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เป็นไปตามคาดเพราะว่าฟอร์มของสเปนนะดุสมชื่อครับนะรอบนี้นี้ต้องบอกว่ายูโรหนนี้สเปนสมชื่อครับ กระทิงดุจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะตามหลังนะครับ เป็นฝ่ายโดนฝรั่งเศสขึ้นนำนะครับ แต่ว่าด้วยเกมรุกของพวกเขานะครับ ก็กลับมายิง สอง ประตูในเวลาไม่นานนะครับ กลับมาพลิกแซงเลย แล้วก็เสร็จฝรั่งเศสหมดสภาพนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกครับ สาม ทีมใหญ่ในยูโรครั้งนี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าเบื่อ นั่นก็จะมีฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็อังกฤษวันนี้นะครับ เป็น สาม ทีมที่เรียกว่าจะยิง สองสาม ประตูในในนัดหนึ่งเนี่ยยากมาก ไม่เจอเลยนะครับ นักเตะอย่างเอ็มบัปเป้ก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว นักเตะอย่างอะไรอะของอิตาลีนี่ผมจำชื่อไม่ได้เลยนะครับ ของอังกฤษก็ดูทื่อๆไปหมดนะวันนี้แล้วเดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยคู่เนี้ยอังกฤษเจอกับฮอลแลนด์ในเวลาตีสองนะครับ เป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับสถิติอังกฤษน่ะโอ้โหขี้เหร่มากนะครับ นี่ดูนะครับ อังกฤษเล่นในยูโรครั้งนี้ไปทั้งหมด ห้า เกมนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยสามเกมนะครับ <laughs> รอบแบ่งกลุ่ม สาม เกม อังกฤษยิงได้ สอง ประตูนะครับ นัดละประตูแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ อีกเกมหนึ่ง ทีมอย่างนี้ <laughs> แล้วพอผ่านเข้ามาสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็อังกฤษก็เสมออีกนะครับ เสมออีก หนึ่งหนึ่ง ก็ยิงได้อีกเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเสมอสวิตเซอร์แลนด์อีก หนึ่งหนึ่ง ก็ดูครับ ยิงได้นัดละลูกนะครับในขณะที่ฮอลแลนด์เนี่ยมาด้วยฟอร์มคล้ายๆสเปนนะครับ ฟอร์มค่อนข้างเล่นถึงใจคนดูกองเชียร์นะครับ แล้วก็เกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าทำประตูได้ค่อนข้างดีนะครับฮอลแลนด์เล่น ห้า เกมเหมือนกันนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขายิงไป ห้า เม็ด เดี๋ยวนะ สี่ อ่า สี่เม็ดนะครับ สี่ เม็ด แล้วก็ในรอบ สิบหก ทีมนะครับถล่มโรมาเนีย สามศูนย์ ในรอบ แปด ทีมเนี่ยเอาชนะตุรกีทีมม้ามืดไป สองหนึ่ง นะครับ ก็แต่ละนัดเนี่ยฮอลแลนด์เนี่ยยิงดูเด็สองลูก สาม ลูกนะครับ นัดแพ้ออสเตรียก็ยิง สอง ลูกนะครับ เสมอฝรั่งเศส ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดแรกเอาชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง ก็ดูแล้ว อย่างที่ผมบอกอะผมไม่อยากให้สามทีมจอมทื่อเข้าไปชิงอะ <laughs> ซึ่งวันนี้เหลือหน่อเดียวแล้วคืออังกฤษนะครับ เอ่อจริงๆนะเอาเอาจากใจเลยนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมว่าอยากให้คู่ชิงอ่ะเป็นสเปนเจอฮอลแลนด์นะครับ คือผู้ชมก็จะได้กำไรนะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นทีมที่เล่นเกมลุกนะครับแล้วก็เล่น สวยอะเล่นสวยอะ สเปนกับฮอลแลนด์ยูโรหนเนี้ย แล้วเพื่อนๆคิดดูถ้าวันเนี้ยอังกฤษผ่านเข้าไปชิงกับ สเปนอะจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องอีหลอบเดิมคืออังกฤษก็ต้องไปเล่นอื้ออื้อทื่อๆอื้ออื้อหยุดหยุด ต่อเวลาแล้วก็มาจุดโทษชี้ชะตาในฟุตบอลยูโรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไหม ถึงแม้อังกฤษจะได้แชมป์อ่ะมันก็ดูแล้วมัน มันขัดหูขัดตาเนาะอันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่เชียร์ทีมชาติอังกฤษเนาะ เอาจริงไหมล่ะเออทีมมันไม่เหมาะคือถ้าสมมติว่าฮอลแลนด์มันหลุดเข้าไปชิงกับสเปนอ่ะไม่ว่าสเปนหรือฮอลแลนด์ได้อ่ะ มันก็ยังดูแบบว่าเออ เองเก่งเองแน่จริงอ่ะเพราะเกมลุกของทั้งคู่มันโอเคใช่ไหม แล้วที่สำคัญวันเนี้ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ เรทราคาของคู่นี้กลายเป็นอังกฤษต่อบวกสิบนะครับ เมื่อวานเนี้ยสเปนต่อฝรั่งเศสบวกสิบนะครับ แปดสอง อังกฤษนี่ต่อเจ็ดแปดเลยครับณเวลาตอนนี้เจ็ดแปดเลยนะครับเห็นไหม เจ็ดแปดเลยครับโอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> คือไอ้คู่สเปนนะรับได้สเปนมันเหนือกว่าเห็นเห็นนะครับ เอ่อมันเกมมันดีอ่ะการ ทีมเวิร์กอะไรมันก็ดีกว่าไอ้ฮอลแลนด์เนี่ย ผมมองนะผมมองด้วยสายตาเนี่ยมันก็จากสถิติเมื่อกี้อ่ะที่โชว์ให้เพื่อนๆดูอ่ะ ฮอลแลนด์มันก็ดีกว่าอังกฤษนะแต่วันเนี้ยเขาเอาอังกฤษต่อ แล้วถามว่าความรู้สึกของแฟนบอลที่เชียร์เนี่ยความรู้สึกของนักลงทุนเนี่ยเพื่อนๆว่าเขาจะอยู่อะไร มันก็ต้องเทฮอลแลนด์แล้วเนี่ยมันคือ มันคือ บทดราม่าอีกหรือเปล่าเออ คือได้ทั้งเชิงธุรกิจแล้วก็ได้ทั้ง ทีมที่เป็นขวัญใจเข้าไปชิงเนี่ยผมกลัวอย่างนั้นจริงๆเลยซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดผมไม่อยากให้อังกฤษเข้านะครับเอาจริงๆนะ มันจะเป็นนัดชิงที่ผมว่ามันค่อนข้างจะไม่ไหวนะ อังกฤษไปเจอสเปนอ่ะ เออถ้าฮอลแลนด์ไปเจอกับสเปนเนี่ยผมว่ามันแลกหมัดกันเลยอะ เองมาข้าสวนเองสวนข้ามาข้าอย่างเงี้ยทรงนั้นน่ะแต่ถ้าอังกฤษเนี่ยมันก็จะเป็นประเภทติดชึ่งติดชึ่ง ติดชึ่งไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำ เอ่อคือถ้าสเปนมัน เอ่ ลุกไม่หนักจริงๆ แล้วก็ลุกคือไม่คมจริงอ่ะ มันก็จะยื้อเสมอ เสมอต่อเวลาเสมอ เสมอก็ จุดโทษอย่างนั้นแหละทรงนั้นอ่ะ เพราะงั้นคู่นี้ถ้ามองกันตามเรทมันเป็นเรทแปลกเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมแปลกแค่ไหนผมก็ไม่อยู่อังกฤษ <laughs> แปลกแค่ไหนผมก็ไม่อยู่อังกฤษเนี่ยดูเรทเขาก็รู้แล้วนะครับ เนี่ยดูเรทนะ เรทเสมอ ศูนย์ศูนย์ เรทเสมอ หนึ่งหนึ่ง ดูดิ หกกว่า ขนาดอังกฤษจะชนะ หนึ่งศูนย์ ก็หกกว่าเนี่ยเขาก็มองเหมือนเรามองนี่แหละครับ คืออังกฤษมันเป็นทีมที่แบบ มันไม่ได้เน้นการ ขึ้นเกมการประสานงานการเข้าทำอ่ะ มันอาศัยแค่จังหวะฉาบฉวย คือถ้าไม่มีจังหวะมันมันก็ไม่เอา ไม่เอา เล่นไปเรื่อยๆ รอแค่คู่แข่งพลาดหรือว่าฟุกๆได้จุดโทษอย่างเงี้ย เล่นแบบเนี้ย เล่นจินตนาการมันไม่มีอ่ะ เออ เพราะงั้น ผมไม่เอาอ่ะนะครับ <laughs> ผมไม่เชียร์อังกฤษ เหมือนเมื่อวานอ่ะ เราก็แทบไม่ดูเรทเลย เราดูที่ความน่าจะเป็นว่า เอ้ย สเปนเกมมันโอกว่า อันเนี้ยคู่เนี้ยผมก็มองว่าฮอลแลนด์เกมมันโอกว่า การประสานงาน การเข้าทำ การขึ้นเกม ยังมีแบบลูกล่อลูกชน ลูกอันตรายใช่ไหม เออ แต่อังกฤษมันไม่มีเลยนะ เพื่อนๆอยากให้เข้าไปเหรอ ถามใจจริงๆอ่ะ เออ ใช่ไหม เออ ครั้งหนึ่งอ่ะมันสองปีครั้งใช่ไหม ยูโรสองปีครั้งหรือเปล่าวะ แต่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่คิดว่าสองปีครั้งใช่ไหม เอ่อ ก็ เรารอกันมาตั้งอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาเจอไอ้คู่ชิงที่มัน มันไม่เอากันอ่ะ มัน <laughs> ไม่เอาเนาะ เออ อ่ะ ดูเรทแล้วมันก็ มันเป็นเรทแปลกอะที่ให้อังกฤษต่อฮอลแลนด์อะ แต่ว่าผม ผมลองฮอลแลนด์นะครับ ผมลองฮอลแลนด์ทุกราคาอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกครึ่งหลัง เต็มเกมอะไรผมก็อยู่ฮอลแลนด์น่ะเอา ดูแล้วเรทมัน อืม ไม่รู้สิ แต่ว่าจริงๆอะ ถ้ามองกันที่ตัวเลขอะ อันนี้คู่นี้ข้างนี้เขาให้เป็นอังกฤษนะ อันนี้คนละบอร์ดครับ มันก็เลยสลับข้างกันเท่านั้นเอง เนี่ย น้ำของฮอลแลนด์เนี่ยมันให้ล้นแบบเว่อร์ๆเลยนะ มันให้ล้นแบบเว่อร์ๆ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เรทตัวเนี้ย มันตั้งใจ จะหลอกกินปวงชนหรือเปล่า คือเอาบอลเหนือกว่ามาเป็นรองเฉยเลยนะ ผม ผมมองว่านะ ผมไม่สนราคาแปลกครับ คู่นี้ผมขออยู่ฮอลแลนด์นะครับ เอาอยากให้เยอะก็เอามา <laughs> ไม่ปฏิเสธ อยากให้น้ำล้นๆก็เอามานะครับ นอกนั้นก็เรทมันใกล้เคียงกันนะครับ ทุกอย่างเลยเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงสถิติการเจอกันคู่นี้ ในรายการสำคัญสำคัญเนี่ย มีเจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกก็เสมอกันนะครับ ก็เสมอกัน ในอุ่นเครื่องส่วนใหญ่ก็จะจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับ มีฮอลแลนด์ชนะสองทีอังกฤษชนะทีหนึ่ง ส่วนใหญ่มันเสมอคู่นี้ แล้ววันนี้มาในสถานการณ์ที่อังกฤษก็รูปแบบการเล่นเพื่อยันเสมออีกเหมือนกันมันคงหนีไม่พ้นเสมอ เพราะงั้น ผมอยากให้ฮอลแลนด์เปิดเกมใส่แม่งเลย <laughs> เออมันชอบอุดนักนะครับมันชอบอุดนักอังกฤษอ่ะ เออเดี๋ยวลองดูครับคืนนี้เนาะแต่ว่าผมผมชอบฮอลแลนด์ครับผมชอบฮอลแลนด์นะ เพื่อนๆเห็นเหมือนเห็นต่างประการใดก็ ใช้วิจารณญาณตัวเองดูนะครับแต่ผมผมอยากให้คู่ชิงมันเป็นเกมที่ ระทึกเร้าใจลุ้นบุกแลกกันน่ะเออนัดชิงสักทีอ่ะใช่ไหม อ่าประมาณนี้เนาะ ครับยังไงก็อย่าลืมครับเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูก็สามารถแอดไลน์มาสมัครรับทัศนะได้นะครับนะช่วงนี้ก็แหม คู่เต็งนี่ผิดมาสองวันแล้วนะครับ <laughs> แล้วยังอยู่ในทรงที่อันตรายด้วยนะผมผมก็พูดตรงๆอ่ะ เดี๋ยวนะไลน์ทีเด็ดนะมูนะครับเพราะอะไรเพราะว่า มันอยู่ในรอบคัดเลือกของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ คือไอ้พวกเนี้ยไม่เคยเห็นมันเลยอ่ะพวกฟอร์มเฟิร์มอะไร ราคงราคาอย่างเมื่อคืนอ่ะ ราคาก็หลอกกันเละเทะเลย <laughs> อย่างคู่ที่ผมให้ไปอ่ะไอ้ฮัมลุนสปาร์ตันอ่ะ ลงเล่นมาสิบนาทีโดนใบแดงแล้วบอลต่อมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วมันก็จบแล้วครับมันจบตั้งแต่โดนใบแดงเลย ต่อเขาครึ่งควบลูกต่อเขาลูกหนึ่งสิบนาทีโดนใบแดงโอ้ยจะเอาอะไรไปลุ้นนะครับ สุดท้ายก็แพ้ศูนย์หนึ่งนะครับ อืม ดูไอ้ เอช เจ เค เฮลซิงกิสิ บุกไปต่อเขาลูกควบแพ้มันเลย สามศูนย์ <laughs> ดูเอานะครับคือบอลมัน ไอ้คันจะไม่ให้อ่ะเราก็ ไม่ได้อ่ะเราคือเราวิเคราะห์ให้เพื่อนๆทุกวันน่ะก็เข้าใจเพื่อนๆเขาก็ จ่ายค่าตอบแทนเราอ่ะเราจะแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ให้พรุ่งนี้ไม่ให้มะรืนไม่ให้ สามสี่ วันให้ทีมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องเลือกคู่มาให้ทุกวันนะครับเพราะงั้นก็ เพื่อนๆที่ จะตามจะอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ดูดูช่วงด้วย <laughs> ช่วงช่วงไหนมันดูแบบเออเนื้อหาคือบอลน่ะมันอยู่ในทรงไหนลีกไหน กำลังมันเป็นยังไงอ่ะเออช่วงนั้นก็ระวังหน่อยแต่ถ้ามันเป็นบอลลีกอ่ะผมโอเคเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นแบบฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นถ้วยยุโรปถ้วยในประเทศอ่ะ อันเนี้ยว่าไม่ได้เพราะว่ามัน ผมก็จนปัญญาสถิติมันมันช่วยอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขี้โม้กันต่อใน นั่งข้างบอร์ดใน วันนี้มี แชมเปี้ยนลีกอีก <laughs> เดี๋ยวเอาราคามาให้ดูกันนะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ